สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดนะครับแนวทางที่ผมให้ไปนะครับเป็นเลขชุดสี่ตัวแล้วก็หกตัวนะครับผมสำหรับในแนวทางสูตรสองเม็ดนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมให้เด่นแปดกับ เด่นสามไปนะครับก็หลุดนะครับผมเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับสำหรับสูตรสองเม็ดนะครับหลังงวดก่อนเข้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะครับงวดล่าสุดหลุดไปนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับผมค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆสำหรับนะครับเลขสูตรสองเม็ดวันนี้นะครับพี่ๆ แนวทางนะครับ ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นในสูตรสองเม็ดวันนี้ผมให้ไปที่นะครับ ผมให้ไปที่ สี่นะครับผมแล้วก็แปดนะครับ สายวิ่งสายลูด นะครับ สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่แปดนะครับพี่ๆผมยังชอบแปดอยู่นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับใครไม่ชอบสี่เอ้ยชอบแปดก็ลองเอาสี่ไปวิ่งลูดได้นะครับผม สำหรับจับคู่นะครับตัวเด่นนะครับเด่นสี่นะครับผมก็จะมีในที่นะครับ สี่ศูนย์นะครับผม สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะครับ แล้วก็ในเด่นแปดวิ่งรุ่นที่แปดก็จะมีในที่ แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหกนะครับพี่ๆเนาะว่าจะเขียนแปดห้าไปเขียนแปดหกนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเขียนข้างหลังนะครับ หรือจะมาสองตัวนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับผม นะครับเขียนสลับกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับพี่ๆ ตัวเด่นที่ผมจะเน้นให้นะครับสลับในสูตรแรกของเรา สำหรับใครที่รอแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปนี้นะครับแล้วผมก็ จะจุดธูปขอพรนะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่คอยติดตามแนวทางเลขธูปนะครับ สำหรับนะครับผมตัวเด่นนะครับ ก็จะมีในที่ สี่ ห้า นะครับผม สี่ ห้า แล้วก็ แล้วก็ สี่ แปด นะครับ ส่วนเด่นแปดวิ่งรุ่นที่แปดก็จะมีในที่ แปด หก แปด หก แล้วก็ แปด สาม นะครับพี่ๆสี่คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับ ส่วนหลักร้อย นะครับ หลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นในที่นะครับผมก็จะเป็นในที่ หก สี่ ห้า นะครับ หก แปด สาม นะครับสลับเลขสามตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ สลับแนวทางสูตรสองเม็ดนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมแนวทางเลขทูปนะครับหรือว่าในโค้งสุดท้ายได้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับในงวดนี้ผมก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้แตกสามตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ